สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Pocket Camp นะครับ วันนี้ผมดีใจมากๆเลยที่คุณพ่อนาคกลับมาแล้วนี่ครับ กับเทศกาลตกปลา เราไปกันเลยครับ ปกติจะเห็นแต่คุณลูกมา พอตกปลาได้คุณลูกก็จะมาถ่ายรูปแชะแชะแชะ ตัวคุณพ่อหายไปตั้งนานเนี่ยนี่ครับคุณพ่อกลับมาแล้ว นี่ เอ๊ะคุณพ่อชื่ออะไรนะ อ๋อชิป ชิปกลับมาแล้วครับ กลับมาสักทีดีใจมาก ตกปลากันเถอะ จะได้เอาไปขายให้คุณพ่อเขานะ จะได้ตัวอะไรเนี่ย สองตัวเลย ก่อนตกปลาเรามาท่องคาถากันดีกว่า ย้ายใหญ่ย้ายใหญ่ บิ๊กกับบิ๊กกา ย้ายใหญ่ย้ายใหญ่ ขนาดกลางสินะ ท่องคาถาใหม่ ย้ายใหญ่ย้ายใหญ่ บิ๊กกับบิ๊กกับบิ๊ก ก็ยังเป็นขนาดกลางอยู่เช่นเคย อ่ะ ลองใหม่อีกรอบนึง บิ๊กกับบิ๊กกา ย้ายใหญ่ย้ายใหญ่ย้ายใหญ่ ได้แล้วปลาใหญ่ ปลาไข่สีม่วง ไม่ต้องสนว่าจะใช้อะไร อะไรก็ได้แต่ขอให้ตัวใหญ่ๆไว้ก่อน ขนาดกลางอีกแล้ว ยังมีอีกยังมีอีก เทศกาลที่ชอบที่สุดคือเทศกาลตกปลานี่แหละครับ ชอบเทศกาลตกปลามากเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ๊ส เกือบไปแล้ว แต่ที่จะมาตัวเล็กสองตัวขอตัวใหญ่สักตัวหนึ่งก็ได้นะ ผมไม่คิดว่าผมจะได้ถ้วยทองอีกแล้ว ชอบลืมเข้ามา คราวนี้จะพยายามไม่ลืม นานๆจะมีเทศกาลตกปลาที่แม่น้ำสักทีหนึ่ง ส่วนใหญ่อยู่ที่ทะเล ไปขายปลาให้ชิปดีกว่า ไหนๆชิปก็มาแล้ว ผมเรียกว่าตัวคุณพ่อครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ใส่เสื้อสีเหลืองๆอ่ะ ผมเรียกว่าคุณลูกครับ ลูกนาคพระนาค ซื้อ ครับ สองกล่องเลย น่าจะมีปุ่มแบบว่าแบบ all claim นะ เคลมทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมานั่งกดทีละตัว อืม อ๋อ collect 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 collection อ่ะ กลับได้ คือว่าเราจะเอาไอ้ตู้กดน้ำไปตั้งเอาไว้แถวไหนดี ขอดูก่อนนะ ตรงนี้ดีกว่า อย่างนี้ละกัน โอเค เฮ้ย ลูกกดน้ำ มีเสียงด้วย เอาอะไรดีนะ ผมอยากกินโกโก้มีไหมผมไม่เอาชา ได้ละ นี่ไง ถือกระป๋องอยู่ แม่อร่อย โอเค นั่งกินตรงนี้ดีกว่า อร่อย วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ ดึกแล้ว สวัสดีครับ